ท่านสาวธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันที่บันทึกวันนี้เป็นวันที่27มิถุนาย,ยน2533สำหรับวันนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องที่ไปเรียนกับหลวงพ่อเนียมวัดหลวงพ่อหลวงพ่อเนียมวัดน้อยเจา้าวจวนบุรี ในเมื่อหลวงพ่อเนียมแนะนำเรื่องกาเรื่องสัญญนดสิบแล้วก็แนะนำวิธีปฏิบัติว่าจงอย่าทำให้เครียดการทำให้ใช้ปัญญาให้หน้าให้มากแต่ก็จะใช้มากเกินไปสัสินสมาธิปัญญาต้องสม่ำเสมอกันโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งระมดระวังนิวรณ์ห้าประการ ถ้าจิตเรายังหลงนิวนรณ์ห้ามแตการตัวใดตัวหนึ่งอย,อยู่ก็ยังื่อว่าเราเป็นคนโง่ประการที่สองถ้าจิตยังติดในฌานอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ก็ถือว่าเราเป็นคนโง่ประการที่สามถ้าจิตยังคล่องอยู่ในนิยอสังโยต์ทั้งสิบระการอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ก็ยังถือว่าเราเป็นคนโง่ จงอย่าคิดว่าเราเป็นคนฉลาดท่านสอนแบบนี้แล้วท่านก็แนะนำว่าตอนนี้ไปจมปฏิบัติวิธีปฏิบัติไม่ใช่นั่งหลับตาเฉยๆจะคุยกับคนจะคุยกับพระจะทำธุระต่างๆให้ใช้กิจการนั้นเป็นวิปัสสนาญาณอยู่ตลอดเวลาสินคุมไม้สมาธิส่งตัวสมาธิคือตั้งใจทำงาน ปัญญาคือพิจารณาสภาวะต่างๆเช่นคนเราจะต้องเห็นว่าคนมีความเกิดแก่เจ็บตายในที่สุดหาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้วัตถุก,ก็มีสภาพเช่นเดียวกันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเราเองก็มีสภาพอย่างนั้นสิ่งที่เราต้องการจริงๆนั่นคือนิพพานนิพพานเขาไปกันยังไง คนที่จะไปนิพพานได้ต้องเป็นคนดีดีที่ไม่มีความเลวคือว่าไม่ติดในวินห้าไม่ติดไม่ติดอยู่ในฌานอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วไม่หลงไหลไฟฝันในร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของรูปพระพุทธเจ้าทรงแนะนำเราจริงๆก็คือคนห้า นี่ก็รูปเวทน,นาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ที่เนื้อแท้จริงๆที่ติดหนักก็คือรูปตัดรูปได้อย่างเดียวตัดได้หมดทั้งหมดทั้งหมดเพราะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในรูปเมื่อท่านแนะน,นําอย่างนี้แล้วท่านก็ส่งกลับเมื่อกลับมาแล้วก็มาพบหลวงพ่อปานข้าพเจา,า,านิวัดมหาหลวงพ่ปานพ่อปานก็สซักถามว่าพระเนียมสอนอะไรมาบ้าง ก็กลาบเรียนให้ท่านทราบตามที่บอกมาแล้วเมวงพ่อไปก็บอกว่าหลังจากนี้ไปเดือนหน้าฉันจะพาเธอออกทุดงในการไปทุดงคราวนี้เราจะไปไม่เกินหนึ่งเดือนพวกเธอยังซักซ้กกกอมทุดงไว้อันดับแรกซักซ้อมเรื่องศีลสมาธิป,ปัญญาจงอย่าลืม แล้วก็ประการที่สองซักซ้อมในการหากินกับเทวดาดับนางฟ้าประการที่สามซักซ้อมยานแปดประการพอท่านบอกว่ายานแปดประการท่านนี้ก็งงก็ถามว่าหลวงพ่อรับยานแปดประการเป็นยังไงท่านบอกว่ายานแปดประการเนี่ยพวกเธอทําได้แล้วแต่เธอไม่รู้จักชื่อ เพราะฉันไม่เคยสอนไปก่อนวันนี้ฉันจะบอกให้ยานแปดประการก็คือหนึ่งทิพยคุยานที่เราสามารถเห็นผีเห็นนรกเห็นเทวาดาเห็นสวรรค์ได้รู้ได้ด้วยกำลังหัวใจยานคือความรู้รู้ทางใจสองจตุปปาติยานก่อนที่เราเห็นคนแล้วเห็นเห็นคนก็ดีเห็นสัตว์ก็ดี เมื่อทราบว่าก่อนจะเกิดเข้ามาจากไหนมาจากสัตว์นรกหรือมาจากสัตว์เปรตมาจากสุรกายมาจากสัตวฉันมาจากคนมาจากเทวดาหรือมาจากพรหมเมืม่อทราบข่าวคนตายเราจะรู้ได้ทันทีว่าคนตายไปอยู่ที่ไหนมีความสุขหรือมีความทุกข์แล้วก็ยานที่สามคือปุปเพนิวาสานุสยาน พยายมถอยหลังแลิกชาติให้ได้ให้คล่องยานที่สี่คือเจโตเวทญาณการรู้จักกับกำลังใจของคนความรู้สึกของคนความสะอ,อาจด้อยความสงบของจิตของคนแล้วก็ยานต่อไปก็เป็นอตีตัณยยญานเหตุการณนาดีตรู้ที่มาเขาประวัติศาสตร์ต่างๆก่อนหน้านั้นมีอะไรมาบ้าง ยานต่อไปก็เป็นนาคาทางสยานโูเหตุการณ์ข้างหน้าประเภทหมอดูแต่ก็รู้ตามความเป็นจริงแล้วก็ยานที่เจ็ดในปัจจุบันนางสยานคือยานปัจจุบันรู้ว่าเวลานี้ใครอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่มีความสุขและมีความทุกข์ยานที่แปดคือยาถายาถากรรมตายยานรู้กฎข้องกรรม ว่าคนเราที่มีความสุขก็มีความทุกข์เพราะกรรมอะไรเป็นเหตุกรรมที่ทาไว้เป็นกรรมชาตินี้หรือกรรมชาติหน้าหรือกรรมชาติก่อนกอนแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรหมก็ดีเราจงอย่าเป็นให้ให้ท่านเป็นผู้มาหาเสมอไปต้องฝึกใช้กำลังใจไปหาท่าน วันทั้งวันให้คุยกับเทวดานางฟ้าหรือพรหมพระอริยเจ้าที่ทน,นิพพานไปแล้วหรือว่าเทวดานางฟ้าพรหมที่ท่านเป็นพระอาญะก็ามากคุยกับครูบาอาจารย์ที่ท่านตายไปแล้วหรือว่าย่องไปดูไปสถานที่ใดที่หนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่ที่มีความพอใจหรือมีความไม่พอใจ ทำ่าไม่พอใจในหมายความว่าปฏิปทานนั้นมันไม่ดีเป็นโทษที่พอใจก็หมายถึงว่าท่านมีปฏิปทาดีมีประโยชน์ในเมื่อพระปานแนะนําแบบนี้แล้วพวกคณะทั้งสามก็เข้าปชาชาตามเดิมซักซ้อมกันทั้งวันทั้งคืนแต่ไม่ใช่หมายความว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ใช่อย่างนั้นต้องทําเบาๆทำแบบสบ,สบายๆแบบสมมติแบบเนียม บางเวลาแล้วก็ใช้ทิพยปุถุคุยานแต่ก่อนจะใช้ทิพย์คุยานก็ต้องเราต้องพิโสศีนั่องอภิวันห้าแผ่เมตตาเป็นจัก,กรวาลทั้งปวงทำให้จิตเป็นสุขเรื่องพรมวิหารสีนี้ทิ้งไม่ได้ต้องมีประจำใจเมื่อพรมวิหารสีประจำใจอารมณ์ก็เป็นสุขจิตก็มีสภาพแจ่มใส อย่างนี้ทิุยานแจ่มใสทุกรายโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคิดว่าชีวิตนี้มันต้องตายแต่เราจะตายอย่างคนไม่ขาดทุนคือไม่ยอมไปนรกอย่างเลวไปสวรรค์อย่างกลางไปพรมอย่างนิยมที่สุดก็คือไปนิพพานเราจะไปได้หรือไม่ได้เราจับนิพพานเป็นกำลัง นอกจากนั้นก็จับภาพพระพุทธเจ้าจะไม่ขอถือพูดพุทธรูปจับภาพพระพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็นถ้าต่อตอนนั้นไปถ้าต้องการรู้อะไรก็ถามท่านอันนี้เป็นดีลาที่พระปันบอกพระปันบอกว่าการรู้เองจริงๆมันมีอุปาทานกิน ถ้าสิ่งที่สูงเป็นธรรมะที่สูงควรถามตรงพระพุทธเจา้าถ้าต่ำลงมาเป็นโลกีวิสัยอยบ้างค่อยถามเทวดาเด้วยพรโดยเฉพาะองค์ที่ท่านสงเคราะห์อย่าถามพเพื่อเจอใครก็ถามเจอใครก็ถามงาน,นใช้ไม่ได้ต้องดูว่าองค์ไหนท่านสงเคราะห์เราวางังเมตตาเราจริงๆเราถามเฉพาะองค์นั้น ถ้าองค์อื่นมาพูดเป็นอย่างอื่นเราไม่เชื่อถ้าอย่างนี้จะรู้จริงเสมอเมื่อซักซ้อมก็อยู่ประมาณสักครึ่งเดือนเศษนพปานก็สั่งจัดแจงการเดินทุด,ดงการเดินทุด,ดงไม่มีอะไรมีจีวรสีกรักหนึ่งตัวตามปกติอยูวัดะห่มผ้าสีเหลืองแล้วก็มีสมติสีกลัก มีอังสาสีกลักมีสบงสีกลักแล้วก็คดสีกลักแล้วก็คดอกสีกลักบาดหนึ่งลูกการน้ำหนึ่งลูกแล้วก็ยามคำว่ายามในายามมันจะมีสิ่งที่เป็นอาวุธไม่ได้จะมีเงินมีทองไม่ได้แม้แต่ทองปิดพระก็มีไปไม่ได้เพราะว่าือว่าเป็นอนามาต เมื่อเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงเวลาวันขึ้นสิบห้าคำหลวงพ่อปายก็พาเดินออกจากวัดท่านบอกว่าฉันจะนำไปเธอไปทุดดงเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายฉันก็แก่มากแล้วแต่ว่าการที่เธอฝึกทุดดงก็ทำผกบ้างผิดบ้างเธอก็ช่างใช้ได้แต่าการไปกับฉัน ให้ฟังคำสั่นฉันฟังคำสั่นฉันโดยเฉพาะท่านก็สั่งบอกว่าก่อนจะออกเดินทางให้เตรียมกำลังใจไว้ว่าหนึ่งเราจะเป็นคนมีศีลสองเราจะไม่เป็นท่ายของนิวรณ์ในการที่สามเราจะมีพรหมวิหารสี่ต้องประจำใจ ในการนี้หา้าเราจะไม่ติดในโลกีวิสัยมนุษยโลกเทวโลกรมาโลกเราต้องการนิพพานแล้วหลังจากนั้นขนาดเดินทางไปใครจะภาวนาว่ายัางไงก็ได้จะพิจารณาเขาได้สุดแ,แต่กำลังใจ <c oughs> จงอย่าทำใจคิดห่วงหน้าห่วหลังการห่วงหน้าห่วหลังไม่มีประโยชน์ เพราะเราไม่ได้อยู่ที่นั่นเราห่วงเฉพาะเราตัวเดียวร่างกายไม่น่าห่วงห่วงแต่เพียงว่าเมื่อตายแล้วร่างกายมันจะไปไหนกันแน่จะไปสวรรค์น,นรกถ้าเราภาวนาอยู่ก็ดีพิจรนารณาก็ตามถ้าเราตายจะไปตามกฎของรมที่เราจะพึงไป <c oughs> ที่เราพึงทำได้ ในเมื่อท่านสอนแล้วตอนเช้าฉันเข้าเช้าแล้วก็เาเดินทางไปทางซีกุกพอไปถึงซีกุกเห็นข่ายพม่าที่สมัยมตียยุธิยาตอนนั้นก็ไม่ได้บังคับจิตจิตมันก็มีความรู้สึกเห็นภาพพมา่าเห็นภาพกองทัพพมา่ามีกำลังมากมาย ความเป็นอยู่ก็เป็นไปนด้วยความลําบากนอนกับดินกินกับทรายและพม่ก,ก็เป็นชาติใจร้ายของเองคนไทยหลังจากนั้นก็เดินต่อไปข้ามจากชิก,กุกเข้าเขตอำเภอบางบานเมื่อออกจากบางบานก็เดินตรงไปยุธยาจากยุติยาก็เข้าเมอบ้านหมอ พอเข้าทั้งเขตอำเภอบ้านหมอก,ก็หมดเวลาพอดีไม่ใช่หมดเวลาพูด <c oughs> คือหมดเวลาเดินเวลานั้นประมาณบ่ายสักห้าโมงเศษเมื่อไปก็สั่งปักกรดการปักกรกดเขามีคาถาปักกรดว่าคาถาคาถาก็ไม่มีอะไรมากนอกจากสแสดงความครบแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระอาริยสง์ กับชุมนุมเทวดาที่เรียกว่าบงสวงบ้างชุมนุมเทวดาบ้างเวลาปักหลักผู้้อาอภโกศก็มีคาถาว่าคาถาก็ไม่เห็นมีอะไรพุทธัางรักษาธรรมรักษาทั้งทางรักษาเพื่อใจนึกถึงพระพุทธเจ้าใจนึกถึงวธรรมใจนึกถึงพระอริยสงฆ์ ใจนึกถึงเทวด,ดาและเจ้าที่ไปที่ไหนต้องเคารพเจ้าที่เมื่อปักกรดกันเสร็จแล้วก็ไปเขาต้องบอกว่าการนึกมีความรู้สึกอย่างนั้นถูกต้องแล้วต่อมาท่านก็แนะนำว่าต้องทำพิธีบวงสวงก็ว่านั่งวระชุมกันท่านก็กล่าววาจาบวงสวง ตามที่ค้าที่ปฏิบัติตามที่นยปกติหลังจากนั้นก็ขอความคุ้มครองตั้งแต่พรจะพุทธเจ้าลงมาถึงเจ้าทีท่านบอกว่าเราไปที่ไหนก็ตามต้องเคารพเจ้าทีเพราะเจ้าที่มีความสาคัญมากจะป้องกันอันตรายได้เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปรากฏว่าจะอาบน้ําก็มีชาวบ้านเขา เขาเห็นพระเข้าก็าพากันตักน้ำมาคนละหับเอาน้ำมาถวายพระใหพระสงฆ์พระอาบแต่ความจริงลืมบอกไปว่าไปเขามีพระอาบน้ำไปด้วยคือเป็นสีกรักเหมือนกันโตเท่าสบงเมื่ออาบน้ำเสร็จทรงสบงจีวรดีเรียบร้อยแล้วก็กลับเข้าวันนั่งที่ ก็มีชาวบ้านเขาก็ไปคุยกับหลวงพ่อปานหลวงพ่อปานบอกว่าก่อนที่เขาที่หลวงพ่อปานบอกว่าพวกเธอใช้แนะนําสมุดมาจ้งเขียนมาว่าขณะที่ผ่านมาจากวัดจนตั้งถึงที่นี่เธอพบอะไรในอดีตบ้างนั่นหมายถึงอตีตังทรีญาณก็เขียนตามที่พบตามที่เห็น ถ้าการเดินไปบรรดาท่านพุทธบริษัทการเดินไปเขานั้นไปทุดงจริงๆสี่องค์งแต่ว่าการเดินไปจริงๆมีเทวดาม,มากมายหลายท่านท่านก็เดินไปด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทวดาชั้นจาตุปหาราชท่านจะอยู่ไม่ห่างท่านจะบอกความเป็นมาของสถานที่ทั้งหมดว่าที่ตรงนี้มีอะไรบ้าง อย่างพอถึงสีกุก้าบอกว่าตรงนี้เป็นค่ายของพอมา่าพม่มาใช้กําลังเท่าไหร่มาตั้งที่นี่เพื่อตีกรุงศรียุธยาการตีตรุศรีตุยา,า,ยาแตกครั้งใหญ่เขานั้นถ้าใครเป็นแม่ทัพในกองถ้ทงาท่านเราทาภาพไปดูดีลาการรบการรบก็ต่างไงแบ่งเป็นหมวดเป็นหมู่เป็นกอง มีดีลาหลายอย่าง <c oughs> เวลานั้นอายุทยาของเราเสียท่าเขามีหน้าที่อยู่ในบ้านคอยเขาเข้ามาตีบ้านบางครั้งก็ยกแต่หายออกมาตีขาเขาบ้างเป็นบางครั้งบางครา,าวแต่ในที่สุติยาก็พังถูกไฟเผาพระเจ้าตากสินตีฝาข้าเสืออกออกไป เห็นภาพทั and so, and anything, know, other, ้งหมดเทวดาท่านแสดงแล้วก็เขียนเขียึดใจยุติธยามาเห็นอะไรบ้างพบอะไรบ้างเขียนทุกอย่างตามที่มีความรู้สึกตามความรู้สึกด้วยตามที่เทวดาชั้นเจาตุมาราชบอกให้ฟังด้วยแล้วนึกถึงพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็ทรงยืนยันเทวดาดีต่างๆ ตั้งแต่สมัยพุทธพสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าพระพุทธคศรพระกโก้สันโทพระโกนาคมเป็นต้นื่องบางกรณีบางสถานที่ก็บอกไปถึงสมัยโน้นสมัยพระเจ้ามีพระรง์พระนามว่าปฏิปังกรมีพระเท่าไหร่ มีปริมาอย่างไรพระปฏิบัติกันแบบไหนท่านทำภาพให้ดูหมดเมื่อเขียนดาวทีเห็นซึ่งควรแล้วตามที่ท่านบอก <c oughs> <c oughs> ก็หยุดการเขียนตอนเช้าก็มาอ่านให้หลวงพ่อปอนฟังท่านยอมรับว่าอย่างนี้ใช้ได้ <c oughs> แล้วหลังจากนั้นท่านก็บอกว่าเดี๋ยวพอเดี๋ยวเราจะถอนกดไปใช้ข้าวเช้าแล้วเราจะดังต่อ ท่านก็นำเดินทางต่อเวลานั้นป่าไม่มีมากนามีน้อย <c oughs> <c oughs> เดินจากบ้านหมอไม่ช้าก็เข้าเขตพระพุทธบาทเข้ามาปากตรที่พระพุทธบาทข้างที่พระพุทธบาทสองคืนแต่ว่าที่พระพุทธบาทในบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งๆท,ที่มีเทวดาอาลากษ์อยู่มาก เทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพมก็ดีราคาอยู่มากก็ยังมีเทวดาจอนเข้ามาอีกเทวดาจอนเข้ามาเลยน่าก็จะเป็นพวกเดียวกับเทวดาที่อาขาถ้าไม่ใช่อย่างนั้นก็คงจะเข้ามาไม่ได้เพราะเทวดาชั้นจา้าตมหาราษฎรเขาถือว่ามีความดุร้ายมาก เข้มแข็งมากแต่ก็ยังมีเทวดาแปลกเข้ามาสำหรับเพื่อนๆเ,เขายัมีอะไรบ้างก็ไม่ขอเล่าฟฟกันฟัง <c oughs> คนเล่าเฉพาะส่วนตัวเองขณะที่จเจริญสมาธิอยู่ในครตพุทุงกายยังปฏิทายะตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลงให้ใจเขาออก แผ่เมตตาไปโทษจักรวาลจิตตั้งอยู่ในพรมิหารสี่แล้วใช้กำลังวิปัส,สนาญาณคือพิจารณาร่างกายว่ามันเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา <c oughs> ยังไงไงเราก็ต้องตายจะตายที่ไหนไม่นก็ตายเหมือนกันตายที่ตรงน,นี้ก็ช่างเราต้องการไปนิพพานถ้าก็นั่งไล่เบี้ย ฌานสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหเจ็ดแปดแล้วก็ถอยหลังมาตั้งอยู่ที่ฌานสี่ลดกำลังใจมาถึงอุปจารสมาธิตั้งอยู่แต่กำลังของวิปัสสนาญาณเวลานั้นก็ปรากฏโอดีพอเรื่องจับกำลังวิปัสสนาญาณได้ประเดียวเดียว ก็มีสาวสวยสองคนเดินผ่านเข้ามาในกรดเปิดมุ้งเข้ามานั่งข้างหน้าก็นึกในใจว่าสายอฟอบโอกาศกันทั้งผีกันทุกอย่างนี่เข้ามาได้ยังไ <c oughs> งเธอก็ถามว่าท่านจะไปไหนก็บอกว่าจะไปทุด,ดงเวลานี้อยู่ในเขตทุด,ดงก็ถามว่าเธอมาได้ยังไง เธอก็บอกว่าฉันจะไปทางไหนฉันไปได้ทุกทางไม่มีอะไรขีดขัน้นถามแล้วก็ถามเธอบอกว่าเธอเป็นนางฟ้าใช่ไหมเธอก็ตอบว่าไม่ใช่ <c oughs> ถามว่าเป็นมนุษย์หรือเธอก็ตอบว่าไม่ใช่ถามว่าเป็นผีหรือเธอก็ตอบว่าไม่ใช่ถามว่าพวกเธอเป็นพวกอน,นัตตาใช่ไหมเธอตอบว่าใช่ ถ้าถามว่ามาทําไมเธอก็บอกว่าผู้หญิงก็อยากจะพบผู้ชายท่านเป็นผู้ชายไม่อยากพบผู้หญิงบ้างหรือก็บอกว่าตามปกติแล้วไม่อยากพบใครทั้งหมด <c oughs> ผู้หญิงก็ไม่อยากพบผู้ชายก็ไม่อยากพบส่วนที่อยากพบอย่างเดียวคือพระนิพพาน เธอทั้งสองคนหันไปยิ้มขกันแล้วก็พระก็พูดกับเราเราผิดหวังนี่ความจริงเราเป็นสาวใหญ่มานานแล้วหาสามีไม่ได้ที่มาพระท่านอยากจะมีเมียบ้างก็มาหาท่านท่านไม่ต้องการใช่แล้วแต่ถ้าไม่ต้องการใช่แล้วเราไปดีกว่าแล้วก็ลากลับในเมื่อเธอไปแล้วก็มาคิดในใจว่าทั้งสองคนนี้ ต้องเป็นเทวดาที่มีอนุภาพมากไม่ใช่นางฟ้านางฟ้าเขาจะไม่อยู่งและโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะต้องเป็นเทวดาที่เป็นพระอริยเจ้าเมื่อมีความสงสัยอย่างนี้จึงถามท่านคณะท่านท้า,ทามหาราชท่านท้าเวทวันก็บอกว่าใช่ สองท่านที่มาเมื่อกี้นี้ไม่ใช่เทวดาไม่ใช่นางฟ้าไม่ใช่คนเป็นพรหมท่านแปลงกายเป็นผู้หญิงเข้ามาหวังจะทดลองใจท่านว่ามีความพอใจไหมท่านาเววนาววสวรรคเธอบอกว่าท่านทํากําลังใจถูกแล้วถ้ารักษากําลังใจอย่างนี้ทุกอย่างที่ท่านต้องการไม่พลาดแน่หลังจากนั้นเก็บอกว่าต่อจานนี้ไปไม่มีอะไรอีก นี่มนต์ตามสบายก็นั่งเจริญกรรมฐานบ้างเมื่อเมื่อยก็นอนเมื่อยลงไปก็นอนมองดูเวลาจีบนาฬิกาข้นมาดูประมาณตีสองเมื่อถึงเวลาตีสองเห็นว่าคนพักผ่อนก็นอนอารมณ์จับนิพพานเป็นอารมณ์ที่เรียกว่าออปสมานุสติกกรรมฐาน นอกจากนั้นก็จิตจับภาพพระคือภาพพระพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็นเห็นท่านมีสภาพแจ่มใสท่านยิ้มแยม้มแล้วก็มีความดีใจมีความมีปีติเกิดขึ้นในที่สุดก็หลับหลับพอตื่นเวลาหกโมงเชา้าดินเสียงปลุกว่าท่านเวลานี้หกโมงเชา้าแล้วนี่มันลุกได้พอเดี๋ยวจะต้องไปบินาบาต ก็พอดีพอตื่นขึ้นมาแล้วก็เอาน้ําในกามาล้างหน้าพอล้างหน้าเสร็จก็ปรากฏว่ามีคนไม่ได้ไปเป็นาบาทมีคนมาใส่บาทคือเป็นแบบชาวบ้านธรรมดาธรรมดาชาวบ้านธรรมดาก็มีชาวบ้านผิดธรรมดาก็มีชาวบ้านที่ผิดธรรมดาก็คือว่าแต่งตัวเนื้อาร่างกายเหมือนชาวบ้านธรรมดาแต่ว่าในตาไม่กระพริบ ชาวบ้านประเภทนี้มีข้าวแต่ไม่มีกับมีข้าวกระดกไม้ชาวบ้านธรรมดาก็มีต้มมีแกงอามาใส่เมื่อฉันเมื่อฉันข้าวเสร็จตัวปา,านนำให้พรให้พรเสร็จทุกคนเขาวลากลับหลวงพ่อปานเ่านก็เล่าความเป็นมาของพระพุทธบาทเพื่อประวัติพระพุทธบาทตั้งแต่ต้น ั้งแต่องค์สมเด็จพระทศพลมาโปรดมาโปรดพรา,ามที่นั่นแล้วก็หลังจากนั้นมามีอะไรบ้างท่งานก็เล่าสู่กันฟังหลังจากนั้นก็ขึ้นไปนัน,นวัตการพระพุทธบาททั้งท่านก็นยืนยันว่า100พุทธลอยพุทธบาทนี้เป็นลอยพุทธบาทจริงๆแท้ๆไม่มีใครทําขึ้นไม่ใช่ของปลอม แล้วก,ก็หลังจากกราบเสร็จเรียบร้อยแล้วท <c oughs> ่านก็สั่งให้ทุกองค์นั่งทำสมาธิ <c oughs> พอเริ่มทำสมาธิบรรดาท่านพุทธบริษัทจับลมให้ใจเข้าไม่ทัานจาให้ใจออก <c oughs> เห็นภาพพระพุทธเจ้าประทับยืนยิ้มอยู่ข้างหน้าแล <c oughs> ้วก,ก็ทรงมีวายจัดว่าตัดว่าเธอทั้งหลายจงอย่าประมาทแต่ชีวิต ชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงร่างกายนี้ไม่ชาก็มีวิญญาณไปปัดแล้ว <c oughs> มันก็ตายเมื่อร่างกายนี้ตายแล้วก็ต้องทิ้งร่างกายร่างกายก็เป็นของไรประโยชน์จงหวังพระนิพพานเป็นที่ไปตั้งใจว่าอย่างนั้น เมื่อท่านตัดเพียงเท่านี้ท่านก็หายไปเพราะเราก็จิตจับพระนิพพาเนเวลานั้นจริงๆและความจริงความรู้เรื่องรู้จักนิพพานจริงๆยังไม่มีก็ออนึกในใจขอรัตนาบอบรารมีเขาโอสมเดรปชินาสีว่าถ้าพระนิพพานมีที่ไหนขอไปที่นั่นเพียงเท่านี้บรรดาท่านพระเวสสัทก็ไปปรากฏกายที่นิพพานทันที พิพานมีความสวยสดงดงามมากมีสภาพแจ่มใสมีอาการอาการสงบสงัดเป็นเมืองแก้วที่เขากระบอกเมืองแก้วเก่าแล้วคือพอน,นีพานมีบ้านมีเมืองไม่ใช่มีสภาพว่างอย่างหนังสือว่าอารรบรรดาธพุทธบอยสัตว์หลายโดยทุนหน้า สัญญาณบอกเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนขอความสสวัสด์พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนรับฟังผู้อ่านทุกท่านสวัสดี